รายงานผลการดำเนินงานไตรมาส สาม สี่ ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นาย Tanaruk Chantanasot ครูประจำศูนย์การเรียนชุมชน ตัวชี้วัดที่ หนึ่ง ร้อยละความสำเร็จของการดำเนินงานของศูนย์การศึกษาตลอดชีวิตชุมชน ด้านการศึกษาพื้นฐานตามหลักสูตรการศึกษานอกระบบระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ศูนย์การเรียนชุมชนบ้านโคกสะอาดมีนักศึกษา สี่ กลุ่ม จำนวน เก้าสิบ คน โดยแบ่งเป็นประถม สาม คน มัธยมศึกษาตอนต้น ยี่สิบเก้า คน และมัธยมศึกษาตอนปลาย ห้าสิบแปด คน ศูนย์การเรียนชุมชนบ้านโคกสะอาดมีการจัดทำแผนการเรียนรายสัปดาห์ จัดทำข้อมูลการลงทะเบียนและแจ้งให้นักศึกษาได้ทราบโดยทั่วกัน ศูนย์การเรียนชุมชนบ้านโคกสะอาดมีการจัดทำปฏิทินพบกลุ่มทั้งภาคเรียน และแจ้งให้นักศึกษาทราบโดยทั่วกัน นักศึกษาที่รับผิดชอบไม่น้อยกว่าร้อยละเจ็ดสิบของนักศึกษาทั้งหมด เข้าร่วมกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน ยี่สิบ ชั่วโมงขึ้นไป อาทิเช่น โครงการพัฒนาด้านวิชาการ ด้านวิทยาศาสตร์เพื่อการเรียนรู้ กศน.อำเภอกาบเชิงภาคเรียนที่ หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบห้า และโครงการค่ายลูกเสือวิสามัญ นักศึกษากศน.อำเภอกาบเชิง ภาคเรียนที่ หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีนักศึกษาที่มีสิทธิสอบ เอ็นเน็ต จำนวน สิบ คน เข้าสอบจำนวน สิบ คน คิดเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ มีการติดตามการขาดเรียนของนักศึกษาที่ไม่มาพบกลุ่ม โดยมีสมุดติดตามนักศึกษา และมีการติดตามนักศึกษาผ่านแอปพลิเคชัน เฟซบุ๊ก และ ไลน์ มีการจัดทำบัญชีลงเวลาของนักศึกษาที่มาพบกลุ่ม และบัญชีลงเวลาของคุณครูผู้เข้าสอน มีการทำรายงานการประเมินคุณธรรมจริยธรรมของนักศึกษาผ่านโปรแกรม ไอ ที ดับเบิลยู มีการตรวจรายงานกิจกรรมกปชของนักศึกษา และบันทึกกิจกรรมกปชของนักศึกษาในโปรแกรม ไอ ที ดับเบิลยู มีการจัดนักศึกษาเข้าร่วมกิจกรรมกับหน่วยงานอื่นที่ประสานขอความร่วมมือ อย่างเช่น กิจกรรมมอบบ้านธารน้ำใจ หมู่สี่ บ้านโสระถาวร และกิจกรรมเลี้ยงเพล วัดหนองโย หมู่สาม นักศึกษาศูนย์การเรียนชุมชนบ้านโคกสะอาด ร้อยละแปดสิบขึ้นไป เป็นนักศึกษาที่มีสุขภาพกายและสุขภาพจิตที่ดี นักศึกษาศูนย์การเรียนชุมชนบ้านโคกสะอาด ร้อยละเก้าสิบขึ้นไป มีคุณธรรมจริยธรรม ตามที่ระบุไว้ในหลักสูตรการศึกษานอกระบบระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน นักศึกษาศูนย์การเรียนชุมชนบ้านโคกสะอาดทั้งหมดมีความรับผิดชอบ มีความใฝ่รู้ใฝ่เรียนอย่างต่อเนื่อง และคิดเป็น ตัวชี้วัดที่ สอง ร้อยละความสำเร็จของผลการดำเนินงานตามขอบเขตงานจ้าง ศูนย์การเรียนชุมชนบ้านโคกสะอาด มีการสำรวจข้อมูลนักศึกษาทั้งหมดที่รับผิดชอบในภาคเรียนนั้น ศูนย์การเรียนชุมชนบ้านโคกสะอาด มีการจัดทำหลักฐาน ข้อมูลนักศึกษาพื้นฐานในพื้นที่ที่รับผิดชอบ ศูนย์การเรียนชุมชนบ้านโคกสะอาด มีการบันทึกและปรับปรุงข้อมูลนักศึกษาให้เป็นปัจจุบันอยู่เสมอ ศูนย์การเรียนชุมชนบ้านโคกสะอาด มีการจัดทำแฟ้มประวัตินักศึกษาในทุกภาคเรียน ศูนย์การเรียนชุมชนบ้านโคกสะอาด มีการจัดทำปฏิทินการปฏิบัติงานรายสัปดาห์ และตารางสอนรายภาคให้สำหรับนักศึกษา ศูนย์การเรียนชุมชนบ้านโคกสะอาดมีนักศึกษา สี่ กลุ่ม จำนวน เก้าสิบ คน โดยแบ่งเป็นประถม สาม คน มัธยมศึกษาตอนต้น ยี่สิบเก้า คน และมัธยมศึกษาตอนปลาย ห้าสิบแปด คน